ตอนนี้เราก็แกะแบบฐานพระแล้วนะคะ ก็จะแต่งปูนนิดหน่อยแล้วเราก็จะตั้งแบบองค์พระนะคะ
ดูยางด้วยนะมันจะหลุดยัง
ไปแสดงคอมเมนต์เด้อ
ไปเจอมาแล้วน่ะตีตีมันหลุดหลุดหลุดเลยนะ ดูดูด้วยนะมันจะ
จะลองอ่ะจะลองอ่ะ
ดาวขึ้น
ผมไม่เคยเห็นดาวเลย
ผมดาวขึ้นดาว หัวปุ้งเป็นแบบเป็นใส่แกขนาดนี้จะลงตรงนะนอนแบบก่อน
เอาไหม รับอาจารย์ด้วย เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย
ปีนด้วยอาจารย์เอาเอาอะไรช่วยนี่ปีนด้วย
ข้างข้างข้างล่างเอาข้างล่างออกก่อน
อาจารย์ดิวิทย์จะเหยียบดิอาจารย์ดิวิทย์จะเหยียบ
เมื่อเช้ามีแดดนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนนะคะ อุณหภูมิลดลงอย่างเร็วมาก
ดูแล้วอาจารย์
ต้องบูต้องตีส่งมาเรื่อยๆบู
ดูแล้วอาจารย์
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะคะ บ้านโพนโก
ที่โลข้ามคืน ปัญหายังไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดน้ำมันจริงนะข้ามคืน หายหมดอ่ะ ไหนอ่ะ เดี๋ยวไม้ช่วยรับ
เดี๋ยวจะมีดเลย
เซฟเซฟ
เดี๋ยวไม้จะแบกเอง แล้วไม้ก็วิ่งไปล้ม
ความจริงว่า ไกลแล้วไกลแล้วพี่บุ๊กไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
เฮ้ยไม้ล้างยาก
นี่ก็ต้องตีขึ้นไปขึ้นมากัน
ตีตีซ้ายขวาสลับกันไป
ล่างด้วยกู
ส่วนใหญ่จะติดล่างก่อน
ต้องแซะล่างด้วยไหมไอ้ที่ที่มันติดล่าง ฝั่งบูมไม่ออกอาจารย์
ออกอาจารย์
ออกแล้ว
บูมันกินแรงอาจารย์
บูต้องตีไล่ไปเรื่อยๆอย่าตีจุดเดียว
เออ
ดูมันไม่ออกเลย
มาแล้วคลายแล้ว
เลขที่ออก
หลุดแล้วครั้งนี้หลุดเหลือนิดเดียว
หนึ่ง แปด
เนี่ยอาจารย์วิทย์ดึงหลุดเลยนะ
ไม่ได้พี่วิทย์ไม่ออกเนี่ยอาจารย์ก็รู้ได้
มาแล้ว
ไปดูฝั่งนู้น ไหวบ้างพี่วิทย์
ไปพี่บูไปไปไป หมดแล้วหน้าที่แล้ว
หัวยัง
ไปเลยนะครับ
ตีตีตีย้อนไปย้อนมา
ไปลงบันไดนะ
โคราช ตีโคราช ไม่ได้พี่เจ๊ซื้อไปแค่สองอัน กลัวกลัวอย่างเดียวค้อนจะตีกัน จะหลุดแล้วเนี่ย ติดอยู่นิดเดียว
นี่ติดอยู่แค่แรงหมดแรงแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว เอาแล้ว
หลุดแล้ว
ยกหน่อยยกหน่อยแตกหมดแล้วเห็นไหมโอ้โห
มาทางนี้เลยครับทางนี้เลย
ฮะ
ลงได้
คนนี้เลยเหรอ
ลง
ถึงแล้วครับ
ค่อยๆเราต้องย่อย่อนั่งลงไปด้วย ให้เขารับด้านล่างก่อน เออค่อยๆรับ ยังไม่ปล่อยนะ
ปล่อยเลยครับ
อ่าปล่อย
ปล่อยนะ
โอเค
แล้ว
แล้ว ฮะ
เนี่ยหาเกียร์มาแซะนี่หน่อยนึง เพราะตีนบางทีมันตีนมันยก ตรงนี้เลยนะ
ไหวไหมไหวไหมทางนี้
อันนี้จะหนักหน่อยนะ
ไหวไหวไหว
ปล่อยแล้วนะ
ไปคนเดียวติไปเลยเด้อ
ไปที่มาตรงนี้ก็หลุดนะอาจารย์
แต่ถ้าจุดไหนที่มีน้ำมีปูนทรายจะเรียบ ทรายลงมาก่อน ทรายลงมาก่อนจะเรียบ ไม่มีตาไม่มี ปูนทรายลงก่อน
ไม่ไม่เต็มหรือว่าแต่
เขาลงแล้ว เขาลงตรงนี้
อันนี้นี่ปูน ข้างหลังมันเป็นน้ำปูนน้ำปูนจะเยอะ
น้ำเยอะ
นู่นเดี๋ยวได้ให้รถนะ
หลุดแล้วหลุดแล้วจะไม่หลุดแล้ว
เดี๋ยวไม่หลุดแล้ว
กับหลุดมือ
หลุดเลยอ่ะเมื่อกี้
ลงนี้
ใช่เหรอ นี่เขารับเราลงล่างค่อยๆหย่อนไปพร้อมกันสองคน แต่อันนี้ห้ามหลุดนะอันนี้หลุด ไม่มี safe เลย
จับบันไดก็ได้
โอ้ยไม้ไหวเปล่า
จบลัง
ขอเกี้ยงหน่อย
อาจารย์รับ รับไหมอาจารย์
อ่ะแล้วค้อนอยู่ที่ใครล่ะ
ก็หลงคอมา
ชินุชินุเหรอ
ขยับแล้ว
อาจารย์ต้องหลบก่อน
เดี๋ยวขอเกี้ยงอีกหน่อยนะ
ยังอยู่
ให้ตีนให้ตีนให้ตีนมันหลวมเวลาโยกตีนมันจะโยกได้ด้วย
แต่ถ้าเกิดเกิดไม่หยุดมันก็หล่น
มือแล้วมั้งนั่น
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ไม้มาช่วยรับนะปล่อยนะ
ข้างล่าง ข้างล่างก็หลุดละ
หน้าเล็ก
เดี๋ยวโยกช่วยกัน ยังไม่ไปครับเพราะยังไม่ล้าวเลยตรงนี้
มันยังไม่ร่อนออกมันยังติดอยู่
ไม่ไป มันยังไม่ร่อนเลยตรงนี้
นะหลุดแล้วนะข้างล่างข้างล่างนี่หลุดแล้วอาจารย์เดวิดอ่ะ เหลือแต่ข้างล่างของอาจารย์นั่นแหละ
ไม่แต่ดิวิตตรงนั้นไม่มีไม่มีนี่นะ
เดวิด ถึงกับ
โอ้เมื่อย นิดเดียวนิดเดียว
มีจะตายเลยนะทิ้งไปอ่ะ
ไม่
เดี๋ยวผมกอดให้
ชื่อแบกด้วย
ปูตีเนี่ยนะตีนี่ไปเรื่อยๆตีนี่ไปเรื่อย
ชีวิต ช่วยละ
ให้มันลามออกก่อน
ละ ลงไปเลยไปเลย
อันนี้มันติดร่องนี้ไงร่องลายตรงนี้ร่องลึกนี่
บูไปช่วยอาจารย์ตีทางนู้นปะ อันนี้ให้อาจารย์เดวิด
ติดล่างๆบนก็ติดแค่เดียว
ข้างบนข้างบนหลวมแล้วข้างบนหลวมแค่ตรงนั้นตรงกลางเนี่ย
ไม่ได้ ต้องดึง
อ่ะส่งให้สองอันเลย
ไม่ถนัด คิดไว้เหมือนกันอะแต่กลัวไม่ถนัด
เฮ้ย
อีกประมาณ
เดี๋ยวพักก่อน คอแห้งละ
นิดเดียวเลยคอแห้ง
เปลี่ยนเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน มามามาหมดยังกัน
ติดตรงนี้
จะเดวิดตีฝั่งนู้น ข้างบนเริ่มจะหลุดแล้ว ข้างล่าง
เนี่ยมันยังแน่นอยู่ตรงนี้
ตรงตรงกลางยังหลุดอยู่ อันนี้ทิ้งแบบข้ามคืน ดีนะยังยังเป็นน้ำมันน้ำมันดำ น้ำมันดำ
ไม่ได้โอ้นี่มัน
ไม่ใช่น้ำมันดำเนี่ย
บูน้ำราดไหม
เนี่ยติดแค่ตรงเนี้ย ร่องเนี้ย
น้ำเหรอ
เสียงดังตับเลย
น้ำมาถัง สองถัง
เอาสว่านได้ไหมจานหัวหัวสกัดที่มันตัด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 เงี้ย
ไม่ได้
แต่ใช้แบบหัวยางอ่ะ
แตกแยะจาน
แต่อีกแล้วโอ้ไปเอาเยี่ยมเซฟพัน
ไปเอา ไอเนี่ย
ขับค้อนไปไหนแล้ว
พักเหนื่อยกัน
นี่ก็แตกอะ
มีบัตเตอร์ไหมมีใครเอาบัตเตอร์มาหน่อย
โอ้โหตัวนี้ยังหนักเลยอ่ะ
เนี่ย
ไปเลยไปเลย
ไปโดนอะไรเมื่อกี้
ตีตรงนี้แหละ
อ๋อตีโดนปูนเหรอ แต่ว่า
เทเป็นแบบ
โดนแบบ
เป็นแบบป่ะ
ครับ ขลุกกับแบบ
นี่
มือยกแตกหนังหลอก
อย่างเงี้ย
หนัง
โอ้
เหลือแค่ชิ้นสุดท้ายแล้ว
ยามีทาก่อน
มือแตก
มีเดี๋ยวไปเอายามาให้ทา
ปทาแล้ว น้ำลายตุ๊ดๆก็หายแล้ว
โดนน้ำ
น้ำลายอาตมาเป็นยา
โอ้สาธุสาธุ
วันโดนแบบผมก็ไม่ได้ทาหนองออกเช้าต้องเอาไปกระดินใส่
จะหลุดแล้วนี่
ออกแล้วนี่
ฝั่งนี้จะหลุดแล้ว
นี่แค่นี้เองเนี่ยหลุดแล้ว
เข้าไปโยกก่อนไหมอาจารย์
หลุดแล้ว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 
ให้ไปโยกเหล็กด้วยไหมไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องโยกแล้ว
หลุดแล้ว
ไม่ทันแล้วไม้น้ำไม้อ่ะ ไม้ไม่ทันแล้วน้ำไม้อ่ะไม้ไม่ทันละ
ไม่ต้องละ หลุดแล้ว หลุดแล้ว
หลุดแล้วไม้ไม่ทันแล้วน้ำอ่ะ
พอเลยต้องพอทางอาจารย์
เดี๋ยวผมดึง
แล้ว
โอ้ไม่ต้องดึงแล้ว
ไม่ต้องดึงนะ
อ้าวรับ
ไป เลิกเก็บของ
สองคนดีกว่าคนเดียว
โอ้ยละ
เดี๋ยวอันตราย